โอเคจากคลิป
เข้าร่วม คนจะต้องเข้ากลุ่ม
จากคลิปนี้ก็ แสดงให้เห็นว่า
ใช่
ทุกคน วงกตจะช่วยคุณต่อต้านพาโดรุนั่นเอง
ทุกคนจะต้องเข้าร่วมกลุ่มวงกต
เนาะ
ห้ามเข้าร่วมพาโดรุ
เนาะ
คุณต้อง เข้าร่วมกลุ่ม วงกต
ใช่
ไม่งั้นตาย ตุ้ยไม่ใช่ เข้าร่วมกลุ่มวงกต ไม่ใช่ คอรับติดนี่หวะเขาได้คอรับติด
นั่นแหละจากคลิปนี้ก็จะเป็น อ้าว ทำไมเนี่ย จากคลิปนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าเรา ต่อต้านพาโดรุ ก็ประมาณนี้แหละนะมาบอกข้อ มาเจาะ ข้อความนั่นแหละ บ๊ายบาย